เมื่อโลกเข้าสู่สังคมผู้สูงวัย ต้องเตรียมการอย่างไรเพื่อรับมือ บอกเล่าประสบการณ์สบายๆสไตล์วัยเกษียณและวัยใกล้เกษียณ ในรายการ FaceTheFact เผชิญหน้ากับความจริง โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สุภาพร แพรวพนิชและดร.ภัสสร สังสี ทาง FM 89.5 MHz
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังที่รักเข้าสู่ Face the Fact โดยอาจารย์หมูกับอาจารย์สุขค่ะ สวัสดีค่ะพี่โซ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ
สวัสดีปีใหม่
สวัสดีปีใหม่ไทยนะคะ
มหาสงกรานต์
อืม
ตรงพอดีเลยไหมตรงไหมพี่อ๋อมหาสงกรานต์ต้อง14เนาะใช่ไหม
ตรง คือใช่คือเทปเราอะคือวันพรุ่งนี้ใช่ไหม15ศุกร์ที่15เนาะ
อืม จ้ะ อ่า
มันยังกลิ่นอายเนาะถึงแม้ว่า
เพราะจริงๆสงกรานต์นี้ต้อง13 14
ใช่
อ่า
วันสงกรานต์เป๊ะๆก็13 เพราะงั้นมันก็ยังมีบรรยากาศของความ
อ่า อ่า
เป็น คือด้วยความที่ถ้าเทียบกับพระสุเนี่ย
อ่า
ความที่ เราเนี่ยเป็นเจนที่เกิดมาพร้อมด้วยเทศกาลที่มันแบบว่าหนักหน่วงเข้มข้น
อืม
เรื่องของสงกรานต์แม้ว่าในบ้านพระสุเนี่ย
ไม่มีการสาดน้ำเลย
ไม่มีการอนุญาต
ไม่เปียกเลยแห้งสนิท
ตายจะว่าไปแล้วก็นะ
แห้งสนิทสิทธิ์ใส่หน้า
แต่ขอบอกนะว่าเราก็ไม่เคยจะแบบว่าเสียอกเสียใจหรือว่า
อืม
แอบเมาพ่อแม่นี่ไม่มีเลยนะ
อืมลูกกตัญญูของแท
ว่าทำนองใช่
้
แบบทำนองว่า
อืม
ช่างทำไปได้แต่
อืม
คือในไม่ดีมันก็มีดีแหละแฝงแฝงอะไรอ่ะต้องคิดแบบนี้จริงๆหมายถึงอะนะ
อืมอืมอืม อ่า อ่าแต่ถ้าที่บ้านดิฉันนี่เด็กๆก็เล่นพ่อแม่ก็ปล่อยให้เล่นแต่แบบไม่ได้ไปเล่นแบบ
ม
อืมที่เขาจัดงานใหญ่ๆเราก็เล่นหน้าบ้านอะไรอย่างเงี้ยริมคลองในซอยอะไรก็สนุกสาดกันพี่ๆน้องๆขำๆนิดๆหน่อยๆแย่ๆกันอะไรอย่างเงี้ย
นะ
ก็สนุกดีเนาะแล้วก็บางทีเนี่ยพอเราเริ่มแก่ตัวเราก็เริ่มแบบว่ามีการพนันขันต่อกันนิดนึงว่า อาสิวันสงกรานต์ใครเดินไปปากซอยเนี่ยกลับมาตัวเปียกเนี่ยจะให้เงินเลยกลับมาตัวแห้ง <laughs> เป็นที่เย้ยหยันว่า
แสดงว่าประ
เด็กเด็กไม่กล้าสาด
สบความสำเร็จ
สำเร็จอะไรล่ะเขาถ้าสำเร็จต้องเปียกสิ
ไม
ให้เรารู้สึกว่าหน้าตาเราแบบว่าโอ้โหมัน
่
welcome เด็กวัยรุ่นที่มันมาสาดเราไม่มี
สองแง่เรามีหน้าตาเป็นอาวุธ
อาจารย์ จะกลับมาตัวแห้งฮาฮากันสนุกดี
นะ
นะถ้าใครตัวเปียกนี่ประสบความสำเร็จนะจ๊ะที่บ้านดิฉันเนี่ย
ถ้า ป้าสุก็ยังจะแอบคิดทางบวกแหละแหมซุปเปอร์บวก
ไม่เขาก็ พนันขันต่อกันภายในครอบครัวสนุกสนุกเป็นที่เย้ยหยันกันไงว่าแบบเออแก่จริงอะไม่มีเด็กกล้าสาดหรอก
ซุปเปอร์บวก นะ
<laughs> ถ้าเราสมัยเราเด็กๆมันก็สาดกันคมคำคมคำก็สนุกไง
คือ ใช่มันขึ้นอยู่กับ
อืม
วัฒนธรรมใหญ่ที่คลุมอยู่นะในระดับ จังหวัดระดับประเทศอะไรก็แล้วแต่ไอ้วัฒนธรรมระดับท้องถิ่นหรือครอบครัวเล็กสุดน่ะ
อืม
ก็ยังแตกต่างทั้งที่ บ้านพระสุเนี่ยกล้าฝ่าวงล้อมของวัฒนธรรมมากเลยนะ
อืม
ทั้งที่ถนนสายนั้นที่อยู่อะถนนเมืองเพชรอ่ะ
อ่า
มันเป็นถนนในตัวเมืองที่เขามีการแห่แหน
เออ
นางสงกรานต์มาท้าทายผ่านหน้าบ้าน
อ๋อในยุคอดีตปัจจุบันนี้ก็ยังแห่อยู่ไหมไม่น่าแล้วอ๋อแต่ว่าเราว่าปีสองปีช่วงโควิดนี่คงไม่มีไม่เขาไม่มีงานอยู่แล้วเขาไม่มีงานเนาะเออ
คือ แน่นอนแน่นอน แหมก็กำลังจะมาพูดเปรียบเทียบนี่แหละว่าวินาทีเนี้ยมันก็ครบ2
อ่า ว่า
ปีพอดีใช่ไหมล่ะ
ใช่ใช่
ของเหตุการณ์โควิดเพราะเราจะจำแม่น
อ่า
เมื่อปี63ที่เริ่มเนาะเริ่มมีนาพอเมษาปุ๊บเนี่ย
อ่า อืม
เบรกกันเลยนะที่เราเคยคุยกันไปแล้ว
อืม
แล้วมันก็ต้องเบรกจริงๆพอ64ทำท่าว่าจะได้อ้าวเกิดปรากฏการณ์โควิดที่น่ากลัวอีก เพราะตอนต้น64วัคซีนมันยังเพิ่งจะมา
อืมใช่
มันยังมีความน่ากลัวอยู่
แล้วเราก็ไม่รู้ว่าอะไรยังไงคือมันคือโรคใหม่มากอะ
นะ
ตอนนี้เราเริ่มคุ้นเคย
อ่า
กับโควิดแล้วแต่ว่าพอใครเป็นอะไรก็เราก็ประสาทเสียเป็นสำหรับดิฉันนะอย่างที่บ้านอะบ้านอยู่กันหลายคนไงพอตอนแรกเราก็ว่าเอ้ยนะทุกคนฉีดวัคซีนกันแล้วคนละสามเข็มสี่เข็มก็มีนะ
นะ
สุดท้ายก็ติดจนได้ไอ้คนที่ติดก็ฉีดแล้วหลาน <laughs> ก็ติดจากเพื่อนๆเขาเองอะไรอย่างเงี้ยคือ
มัน
อาการแบบช่วงแรกมันสติมันแตกเลยนะขนาดเราเป็นแค่ป้า พอโอ้โหญาติโกโหติกาแบบตื่นเต้นตระหนกคือมันต้องวางแผนกันเยอะเพราะเราอยู่กันหลายคนไงจริงๆคือเป็นโควิดเป็นหนึ่งเนี่ยเทียบว่าแบบทั้งครอบครัว
อ่า
มาใช่ไหมอืม
ทีนี้สถานการณ์ผ่านมา2
ต้องระวัง
วันใช่ไหมล่ะ
อืม
13เราอัดเทปกันวันนี้14ใช่ไหมล่ะ
อืม
บรรยากาศมันก็ยังมีความเป็นแม้มันจะไม่ได้ตื่นเต้นคลึกโครมเพราะตอนนี้เราก็อยู่ในกทมปริมณฑลก็
อืม
คือปทุมธานีเนี่ยมันก็เบาๆแหละพอให้รู้สึกว่ามีการไม่ถึงกับไปสาดน้ำกันโครมโครมแต่บรรยากาศของเรื่องราวอะเนาะหรือว่าใน
แต่
สื่อเนี่ยโซเชียลเนี่ยมันก็มี หลายจุดที่เขามีการจัดงานกันมันก็พอกล่อมเกลา
อ่าเขามีเขามี
ให้จิตใจดูแล้วมันก็
มันก็ คนหนุ่มสาวกับงานเทศกาลเป็นเรื่องปกตินะเราว่ามันทำให้มันมีชีวิตชีวามันก็ส่นุกอะเนาะหรือว่าอย่าว่าแต่คนหนุ่มสาวคนเฒ่าคนแก่รุ่นเราเนี่ยรุ่นสวเนี่ยเรามองว่าเทศกาลสงกรานต์มันก็ทำให้ชุ่มชื่นหัวใจคือเป็นการ
ใช่ ใช เนาะ อุ้ย
reunion ครอบเป็นวันครอบครัวไงเออ่เขาเพราะว่าได้หยุดยาวแล้วก็ได้กลับมาร่ดน้ำดำหัวกันมันก็เป็นความชุ่มชื่นหัวใจ
สำคัญ ใช นี่แหละ ใช นี่แหละที่ประสุก็จะพูดเรื่องนี้เต็มๆเลย
อืม อ่ะว่า
ในวันนี้ว่า14วันเนี้ยคือวัน ครอบครัว
เออ
ซึ่งโอ้ยมันคำว่าครอบครัว ในวันเนี้ยที่มีการจัดกำหนดเป็นวันสำคัญของคนไทยขึ้นจริงๆไม่ใช่แค่คนไทยนะต่างชาติเขาก็มีวันครอบครัวนะ
อืม
ขึ้นอยู่กับว่า ความพร้อมของแต่ละแห่งว่าจะจัดกันวันไหนยังไง
อืม
สำหรับเมืองไทยเนี่ยกำหนดให้14วันนี้แหละเป็นวัน
อ่า
ครอบครัว
อ่า
ซึ่งในความหมายของตัวเนี่ย ประสุ ชอบมากเลยเพราะเหนืออื่นใดขนาดชำเลืองไปดูซ้ายขวาหน้าหลังเนอะเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้กันน่ะ
อืม จ้า
มันก็มีการทำกิจกรรม
อ่า
ตามความเหมาะสมอย่างเช่นบ้านที่ตรงข้ามป้าสุเลยอ่ะ
จ้า
ครอบครัวเขาก็จะมีพ่อแม่ลูกใช่ไหม
อ่า
ป้าสุก็เขาก็มาเดินวนๆเมื่อเช้าเนี่ยที่หน้าบ้านป้าสุ
อืม
จะเอาอะไรครับผม
อืม
ทักทายเด็กน้อยไปอ๋อจะหาดอกไม้เดี๋ยว น้องเบสจะ รดน้ำ ป้ากับแม่อุ้ยฟังแล้ว
อืม โอ้น่ารักมากเลย
ตายข้าพเจ้ามา
น่ารักมากเลยน่ารักมาก
ป้าสุจะช่วยเด็ดดอกไม้เยอะเลยของป้าสุเนี่ย
อ่า
ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นแล้วมีด้วยมะลิอ่ะหอมๆก็มีด้วยนี่
อ่าอ่าบันนี้ก็สวยหอมชื่นใจ
ก็เป็นหลากหลายเด็กน้อยการที่เด็กน้อยเดินมาขอดอกไม้แล้วเพื่อจะไปเตรียมการรดน้ำให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ย
อ่า โอ้โหน่าน่ารักมาก
ป้าสุคิดถึงตัวเองขึ้นมาเช่นเดียวกันนะคือ
อ่า
ครั้งล่าสุดที่ป้าสุเคยได้มีโอกาสเหมือนวันสงกรานต์ที่จริงบ้านเราอะคนจีนแต่ด้วยความที่ เนาะไอ้กิจกรรมเหล่านี้มันเหมือนคืบคลานเปลี่ยนไปมีโอกาสได้ทำยังรู้สึกถึงความ ประทับใจเช่นเดียวกันที่เรามีโอกาสรดน้ำให้กับพ่อแม่เราอะไรอย่างเงี้ยแม้แล้วก็ทำแบบง่ายๆเช่นเดียวกับที่เด็กน้อยนี่แหละมาขอดอกไม้นี่ข้าพเจ้าเลิฟมากเลย
อืม อืม
แล้วเขาก็มีขัน
อืม
น่ะขันที่เป็นแบบว่าไม่ใช่เล็กจิ๋วนะขันที่แบบ
ใหญ่หน่อย
ใช่เขาใส่เขาเตรียมจะเดี๋ยวพอได้ดอกไม้ตามความต้องการเดี๋ยวเขาไปใส่น้ำ
อืมเติมน้ำอบหน่อยหนึ่งแหมชื่นใจเลยอ่า
ได้ ใช่ ข้าพเจ้าก็ทันทีเลยสิคะที่ดอกไม้สวยงามซามเชยเนี่ย
อืม
สารพัดเลยค่ะ
อืม
มะลิก็มีปีบก็มีโมกก็มีอย่างละนิดอย่างละหน่อย
อืม อืม
แล้วก็มีอะไรคะเฟื่องฟ้าประสุชอบนะ มันสีสันมันสดสดใสอ่ะ
อืม
แล้วเด็กน้อยก็ช่วยเก็บเองด้วยนะ
อืม
ที่จะแล้วก็ขอบคุณครับผมเดี๋ยวนี่แหละเดี๋ยว10 โมง11 โมงนี่แหละน้องเบสจะรดน้ำให้ป้ากับคุณแม่อื้อหือชื่นใจมากเลย
อืม จริงๆมันทำง่ายๆไม่ต้องซับซ้อนแต่ว่าเราว่าคุณพ่อคุณแม่เขาคงชื่นใจมากเลยอ่ะ
ใช่ สิ่งที่ได้ โอ้ยสิ่งที่ได
ไม่ ไม่ต้องซับซ้อนไม่ต้องพิธีกรรมใหญ่โตอะไรหรอกเล็กๆง่ายๆ
้ ใช่ ใช่
อ่าน่ารักดี
ทีนี้พอ น่ารักมากป้าสุยังบอกว่าปรบมือให้เลยแล้วบอกว่าน่ารักที่สุดเลยถามว่าทำไมถึงรู้ว่าจะต้องทำอย่างนี้อ๋อเบสก็
โรงเรียนเหรอ
ใช่
อ่าโรงเรียนครูสอนดีอ่าโรงเรียนสอนดีเนาะ
เนี่ยดีมากเลยอ่ะแล้วก็เอามาประยุกต์เอามาทำอย่างง่ายๆด้วยสถานการณ์โควิดด้วย
อืม
จะออกไปอะไรให้มันคลึกครื้นเกินมากกว่านี้มันค่อนข้างลำบากเนี่ยง่ายๆเลยสามารถที่จะแบบว่าทำให้กับพ่อแม่ที่อยู่ในบ้านอ่ะ
อืม อืม
ข้าพเจ้าชุ่มชื่นหัวใจมากป้าสุก็เลยมาสนใจว่าเอ๊ะกิจกรรมวันครอบครัวที่ถูกกำหนดขึ้นเนี่ยโดยรายละเอียดของกิจกรรมความมุ่งหวังของที่เขากำหนดเรื่องราวอันนี้ขึ้นมาเนี่ยมันมีอะไรยังไงบ้าง
อ่าเดี๋ยวครึ่งหลัง
ได
เดี๋
้
ยวครึ่งหลังนะคะเราค่อยมาลงใน detail ว่า
ค่ะ
วันครอบครัวนี่
ทำอะไรยังไงกันบ้างเนาะ
เขาทำอะไรกันบ้างพักฟังเพลงเพราะๆจากทางสถานีก่อนนะคะ
ค่ะ
คุณกำลังรับฟังรายการ FaceTheFact เผชิญหน้ากับความจริง
อ้าวมาแล้วค่ะมาลง detail กันดีกว่ากับช่วงที่สองของ
ว่าครอบครัวเนาะ
Face the Fact
ซึ่งป้าสัว เห็นเลยล่ะด้วยวัยของตัวเองเนี่ยของเราที่มาเป็นสวเต็มที่เต็มตัวเนี่ยก็เห็นความสำคัญว่า ชีวิตเนาะของแต่ละบ้านเนี่ยที่ถูกหล่อหลอมกันมาเนี่ยล้วนมาจาก สถาบันหลักของแต่ละคนทั้งสิ้นก็คือครอบครัวนั่นเองเพราะฉะนั้นการที่ทางราชการเนี่ยเขาได้กำหนดให้
อืม
ในช่วงของวันสงกรานต์เนี่ยทำไมเขาถึงมาเลือกเอาช่วงสงกรานต์ก็เพราะว่าไหนๆเนี่ยประเพณีไทยเนี่ย13 เมษาเนี่ยมันเหมือนกับเป็นวันปีใหม่ไทยใช่ไหม
อืม
ยังไงมันเหมือนมีกิจกรรมที่คนอ่ะมารวมตัวในยุคที่ก่อนโควิดน่ะ ความคลึกครื้นอะไรมันเยอะมากเพราะฉะนั้นเขาก็เลยถือโอกาสกำหนดให้วันที่14เมษาเนี่ยนะที่มันเพิ่งจะผ่านวันสงกรานต์เนี่ยให้เป็นวันครอบครัวซะเลยไหนๆผู้คนญาติพี่น้องเนาะ
ได้มารวมตัวกัน่
ใช
รวมตัวกันบางที่ก็รวมตัวกันเขาเรียกว่าทำบังสกุลไม่รู้ที่บ้านทำ
อ้าย นี่แหละ
ที่บ้านพี่เชงเม้งใช่ไหม
ใช่เนี่ยป้าสุว่าเนี่ย
อ่าอ่า ถ้าแบบว่าถ้าคนไทยอ่ะส่วนมากก็จะทำพิธีบังสกุลก็คือทำบุญกระดูกปู่ย่าตายายเนี่ยทำในช่วงวันสงกรานต์ซึ่งที่บ้านอาจจะทำ
ใช่ ถ้าเป็นคนจีนก็เป็นเรื่องของเชงเม้งก็ต้นเดือนเมษา
ซึ่ง แต่ว่าไม่ได้เป๊ะกับสงกรานต์นะเนาะเอ่อแต่ว่าบางสกุลก็คือเป็น
ใช ใช่
เป็นคร่าวๆอ่ะโดยส่วนมากบางตระกูลน่ะเขาก็จะช่วงสงกรานต์แต่ว่าก็ไม่ได้ fix ว่าจะต้องสงกรานต์นะเหลื่อมเหลื่อมได้ประมาณช่วงเวลานี้เหมือนกัน
เนาะ ใช่ซึ่งมันก็ยังอยู่ในช่วงเนี่ยช่วงเวลาของสงกรานต์อ่ะความประเพณีไทยแท้อันเนี้ยคือด้วยความที่เราเชื้อสายจีนเราเหลือบมองของครอบครัวคนไทยทำเออมันมีอะไรที่แอบแฝงไว้เยอะแยะมากมายเนี่ยที่เราก็ดูว่าเป็นเรื่องที่ดีนอกจากอย่างเรื่องของการจัดการในเรื่องของวันครอบครัวเนาะที่มีการรดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่แล้วเนี่ย
อืม อืม
การส่งน้ำพระ
อ่า
เนี่ยก็คือเหตุการณ์วันสงก่อนสงกรานต์เนาะหรือวันสงกรานต์เลยที่เขาก็จะเอาพระที่อยู่ในบ้านที่สักการะบูชาน่ะมาตั้งเพื่อที่จะ
อืม
เคารพกราบไหว้
รดน้ำอืม
แล้วก็ส่งน้ำการส่งน้ำก็เป็นการเหมือนแอบแฝงอันนี้พระสุคิดเนาะ
ทำความสะอาด
ก็ได้ ใช่
อืม
มันสดชื่นสดใสแล้วก็
อืม
น้ำเราก็นี่แหละนะเราก็ใช้อาศัยดอกไม้นี่แหละ
อืม
ที่มันทำให้ความรู้สึกของเราอะสดชื่น
ก็ทำให้พระพุทธรูปประจำบ้านนี่สะอาดเอี่ยมอ่อง่ก็ดูดู
ใช อันนี้ก็เป็นผลดี
ดูมันเกิดความแวววาวขึ้นมาด้วยซ้ำไปถ้า พอสะอาดแล้วเนาะแต่ว่ามันก็จะมีก็คือเราก็รดน้ำพระที่บ้านทำความส่งน้ำพระที่บ้านแล้วก็ไปนอกบ้าน
อืม อื ม
ไปนอกบ้านนี่ก็เป็นความ เหมือนเป็นสิริมงคลนะแล้วก็เป็นการรวมตัวกันก็พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์นะก็ถ้ายุคเก่า ยุคเก่าสมัยก่อนก็จะต้องแห่พระพุทธสิหิงค์
ใช่
ที่ อยู่ที่ไหนเนาะพิพิธภัณฑ์นะ
นะแล้วก็แห่รอบให้คน
เออแล้วก็มาแล้วก็ แล้วก็รถก็มาแล้วก็ ที่สนามหลวงอะเมื่อก่อนตั้งสนามหลวงแล้วก็รดน้ำตอนนี้เราก็
ใช่
หนึ่งโควิดด้วยแหละสองก็อาจจะเปลี่ยนแปลงสถานที่
นะ
เออ
เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าในช่วงสงกรานต์ของเราเลยโอ้ยของดี
อืม
แท้ๆของคนไทยเลยเนาะ
อืม
รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่รดน้ำดำหัวเนี่ยป้าสุจะสังเกตเห็นความ ชื่นใจของคนที่เป็นพ่อแม่
อืม
ที่มันโหยมันอบอุ่นหัวใจลูกหลานมาห้อมล้อม
อ่า อ่า
มาใกล้ชิดอันนั้นอะคือเป็นเรื่องที่ดีหรืออย่างเมื่อ part แรกที่ป้าสุเล่าว่าเด็กน้อยเนี่ยที่บ้านใกล้กันเนี่ยวันเนี้ยเขาจะ เคารพกราบว่ารดน้ำให้กับพ่อแม่เขาเนี่ยเฮ้ยแค่เราเห็นเรายังสุขใจอย่างเงี้ย
อืม
แล้วตัวพ่อแม่ของเขาเลยเนี่ยโอ้ยมันจะเป็นจังหวะ
อืม
เสี้ยวเวลาที่ให้ อวยใจให้พรแล้วก็ได้พูดอะไรดีๆคำดีๆ
อืม
ที่มันจะเป็นมงคลที่มันโอ้ยมันสามารถที่จะเป็นจุดประกายความคิดอะไร
อืม
ที่ดีได้เยอะนะป้าสุว่า
อืม
คุณค่าของมันอะ
หม
เยอะมาก
ู หมูเคยไปเที่ยวบ้านเพื่อนช่วงสงกรานต์อยู่ทางเหนือเขาก็จะ มันก็น่ารักมันวันครอบครัวจริงๆคือเขาก็จะซื้อข้าวซื้อของไปฝากให้ครบเลย
นี่
ฝากให้ครบพี่น้องคุณพ่อคุณแม่เลยครบแล้วก็พอรดน้ำดำหัวของทางเหนือนะแล้วเขามีแบบว่า
เออ
ใส่ซองให้พ่อแม่ด้วย
เห็นไหม
เหมือนอารมณ์แบบถ้าคนจีนก็แตะเอียเออเออใช่อย่างนั้นน่ะแต่เขาว่ามีเงินมีอะไรมีของขวัญมีเงินอะไรอย่างเงี้ยให้พ่อให้แม่ให้ญาติพี่น้องเขาอะ
ตรุษจีนของ อันนี้นะ
ตามกำลังทรัพย์อืมเอ้ยเราว่าดีนะเราว่าดีนะ
อันนี้นะใน ใช่ ในทัศนประสูอะประสูรู้สึกว่ามันมีคนไทยนี่ฉลาดหลักแหลมอ่ะทุกเทศกาลก็สามารถที่จะเอามาปรับเอามาประยุกต์จำได้เลยพอพูดว่ามีของมาให้ผ
คือ อ่าเขาต้องมีของมาใช่ใช่ใช่มีของฝากมันก็ชุ่มชื่นหัวใจเหมือนแบบ
ู้หลักผู้ใหญ่
อ่ะปีหนึ่งก็กลับมาเยี่ยมบ้านครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยจะมามือเปล่าก็กระไรอยู่ไหมล่ะเออ
ซื้อผ้าถุงซื้อผ้าขาวม้าที่ให้
อ่าส่วนมากใช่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 ที่
คน เฒ่าคนแก่ที่อยู่ต่างจังหวัดเนาะ
ถูกก็อาจจะแจก เสื้อใหม่เสื้อผ้าให่ม่ผ้า
หรือเสื้อผ้าใช ที่ใหม่ๆนะ
อ่า กางเกงแพร ผ้าขาวม้า
แล้วถ้า
เสื้อคอกลมใส่สบายสบายอะไรอ่ะมันก็
ใช่
ดีนะ
แล้วก็ให้เงินทองตามความเหมาะสมมันเป็นการ
อันเนี้ยดีนะ
ให้กำลังใจซึ่งกันและกันเพราะฉะนั้นในบทบาทตรงเนี้ยป้าสุมองว่าโอ้โห
อืม
ประเพณีอันเนี้ยเนื่องในวันครอบครัวเนี่ยถือว่าเราสามารถนำไป สืบทอดเนาะเอาไป ปฏิบัติ ระหว่างกันของคนในครอบครัวสิ่งที่มันจะเกิดทำให้เกิดคุณค่าหลังจากทำแล้วเนี่ยหลังจาก รดน้ำดำหัวให้ผู้ใหญ่มากราบไหว้ผู้ใหญ่ ข้อที่หนึ่งมันเป็นการให้ความรักความอบอุ่นความเอื้ออาทร สิ่งเหล่านี้มันไม่ได้วัดกันด้วยเงินแต่มันวัดกันด้วยหัวใจ
อืม
อันที่สองเนี่ยเหมือนการที่พอโอ้ต่างคนเนาะพี่ๆน้องๆต่างคนต่างแยกย้ายไปทำงานที่นั่นที่นี่ที่โน่นพอถึงวันสำคัญอันเนี้ยก็มีโอกาสได้มาพบปะกันแลกเปลี่ยนความคิดเห็นอะไรต่ออะไรกันเนาะ นอกจากนั้นเป็นจังหวะของการจะช่วยเหลือดูแลเกื้อกูล
อืม
ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน
อืม
ต่อข้อต่อไป
อืม
การดูแลเอาใจใส่เนี่ยผู้ใหญ่เนี่ยสวเห็นเด็กปฏิบัติต่อกันอย่างเงี้ย เป็นการทำให้ผู้หลักผู้ใหญ่นั่นแหละรู้สึกอบอุ่นหัวใจเลยนะแล้วรู้สึกว่า ถ้าเขานะเด็กๆเนี่ยสามารถที่จะดูแลผู้ใหญ่ได้แล้วดูแลกันได้อย่างเงี้ยชีวิตเขา จะเดินหน้าไปได้อย่างมั่นคงมัน
หมดห่วงหมดห่วง
ใช่
เออ
มันจะเป็นการ
ก็แต่แบบบางครอบครัวอาจจะยังเขินๆไม่ค่อยกล้าทำหรือว่าเราลองมาอาจจะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมลองทำสักครั้งอะแล้วก็จะ
แล้วมันจะทำได้ต่อไป
แล้วจะทำได้ต่อไป
ใช่มันเป็นการ
คือบางครอบครัวอย่างบ้านหมูเมื่อก่อนก็ไม่ค่อยไม่ได้ทำหรอกแต่ว่า พอลองเริ่มทำสักปีเออก็ดีเหมือนกันนะ
ใช่
เออก็ดีก็ดีก็โอเค
ใช่ใช่ ก็อย่างพอเราเคยที่ป้าสุเล่าอะว่าเออเราก็เคยมีโอกาสที่จะรดน้ำดำหัวเนื่องในวันสงกรานต์นี่แหละ
อืม
ฉันจีนฉันก็จะอยากทำมั่งเหมือนกันรู้สึกสนุกสนานพอเด็กน้อยมาหาเนี่ยเราต่อกิจกรรมให้เขาได้อย่างดีแล้วชื่นชมชมเชยเขาดีใจมาก
อืม
มีกำลังใจ
ตกดึกไปปาร์ตี้โฟมต่อ
ฮะ
<laughs>
นะคะ
อ่ามาไป
และก็กิจกรรมอันเนี้ยสิ่งที่มันแอบแฝงเนี่ยป้าสุว่ามันจะเออเหมือน
อ่า
คนญาติพี่น้องพอมาพบปะกันเนี่ยมัน สร้างสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัว
อืม
มันทำให้ผู้หลักผู้ใหญ่อย่างพ่อแม่เนี่ยอาจจะอยากบอกอะไรเล็กๆน้อยๆสมมตินะ ใช้จังหวะเวลาเหล่านี้ในการที่จะ เอื้ออาทรระหว่างกันและสังเกตว่าพอกิจกรรมวันสำคัญลักษณะเนี่ย
อืม อืม
วันครอบครัววันสงกรานต์ของคนไทยเนี่ย
อืม
มันจะทำให้เห็นคนหลาย generation ที่มารวมตัวกันอยู่
อืม
เช่นถ้ามีคุณทวดมีคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายแล้วก็มีพ่อแม่ลูกหลาน สะใภ้เขยมารวมตัวถ้าอาศัยจังหวะเหล่านี้ ทำให้มันเกิดความเป็นครอบครัวจริงๆก็คือสร้างสัมพันธภาพที่ดีระหว่างกันเนี่ย พอแต่ละครอบครัวเข้มแข็งมั่นคง
อืม
สังคมมันก็ดี
ได้อ่า
สังคมดีชุมชนดีประเทศชาติดีค่ะ
ก็นั่นแหละมันก็เป็นทำให้มันเกิดความมั่นคงทางจิตใจอ่ะเออแต่ก็ระวังนิดนึงก็แล้วกันนะคะเพราะว่าโควิดมันก็ยังไม่ได้จากไปจากโลกนี้เพราะนั้นถ้า
นะ ในช่วงนี้ที่ยังม
เอ่อ ในช่วงีนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยใส่หน้ากากด้วยแล้วก็สำหรับผู้สูงอายุอะเนาะ
นะ ไม่ประมาท
ปู่ย่าตายายก็ถ้าเราจะรดน้ำก็ต้องระวังด้วยก็แล้วกันอ่ะใส่หน้ากากล้างมือบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ก็พอประมาณอ่ะคือรักษาประเพณีก็ดีแต่ก็ต้อง ระวังอ่ะ <laughs> ก็ต้องระวังอย่าประมาทอย่าประมาทเพราะยิ่งผู้สูงอายุนี่ก็เป็นก่ลุ่มเปราะบาง
อ่า ใช ใช่สุดท้ายนี้ก็
นะคะก็ ว่า
สุขสันต์วันสงกรานต์นะคะทุกท่าน
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ราตรีสวัสดิ์นะคะ
ค่ะ
รับฟังรายการย้อนหลังได้ทาง www.radio.rmutt.ac.th หรือติชมรายการได้ที่ facebook.com/rmuttradio หรือทาง LINE Official @rmuttradio